นำเลยได้กว่านี่โอเควะ
อีหลีบ่
อีหลีเหรอ
เสียบเจ
ตัวก็เห็นได้เป็นคนขี้เหล้าเนาะเพี้ยวเนาะของแท้ของแท้ของแท้อะของแท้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 
เราจะมาเซอร์ไพรส์ท็อปนะครับนี่เราจะเค้กเอาเลยครับ เอาเลยจ่ายเลย ใส่ยังไงครับ นี่สั่งสดๆร้อนๆครับเร่งด่วนตามเคยครับมาเซอร์ไพรส์เฮียเกิดวันแห่งความรักพอดีเลยเพิ่นน่ะเกิดวันที่สิบสี่กุมภาเค้กด่วนสั่งได้ครับ เกิดแล้วครับ เราจะทำมันเมนูยำ
ไม่ใช่นึ่งให้เด็กกิน
นะ อ๋อหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็อะไรอีก ในถังมีอะไรเฮีย
พัด
ในถังมีอย่างอะ
โอ้ยฉันว่าจะซื้อหน้ากากหมูที่เจ
มีอะไรนั้น
อันไหน
มีอะไรนั้น
ปลา
อ๋อปลา
เออ
โอเค อันนี้คือเมนูอะไรบ้างครับ โอ้ยไฟแรงขนาด
มันบอกพี่ก็ว่าอยู่
ปลาตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับวันนี้ของเจ้าของมันเกิดนะครับเลี้ยงเต็มที่เลยวันนี้ นี่จะกิน
มีกรอบ
หมูปลาอบโอ่งอ่า ตอนนี้ในครัวเราก็กำลังเตรียม
หั่นแล้วดึง
นี่
แต่เมื่อว่าวันเกิดหัวหน้าเผ่ามื้อนี้จัดดอกกุหลาบให้เมียได้มื้อนี้
ค่ะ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 นี่ปลา
ไปทางไหนเนาะสิได้น้ำจิ้มปลาเนาะอยู่
อ๋อนี่นี่อยู่ฝั่ง
ไป
อ่ะลอง
มัน ข้อมูลกระมวลเนาะเอากินเลย
ลองชิมปลาเผามาก่อน
น่าเลยเหรอ
มันข้อมูลมันกระมวล
เดี๋ยวให้เขาลูก
อย่าห่าวปลามาให้น้ำหมดโลก
มาพี่วิ่งเขาแล้ว
มันมวนเนาะมาพอกันโดนๆเถื่อเนาะอืม
มันลูกหนูนั่นลูกเพื่อนหนู
เดี๋ยวมาพี่มาพี่มาหาพ่อมา
มากินปลาเลยแล้ว
กินปลาแปะซะ
มาพี่ ออกมาพี่
เปิดปลาอย่างนี้ปลาเผาแปะซะ
ออกมาพี่ออกมาพี่
อืม
มากินซะก่อน
อยากก็โม
กับพวกเรา
เสือเป็นผู้ชายมั้ง
เป็นไงพี่อ๊อฟ
ตาบานนะไม่กินตาบานนะ
ครับครับ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นการเป่าเค้กเนี่ยพ่อเราบอกเค้กเราจะพิเศษหน่อยนะอันนี้เด็กๆอาจจะงงไอ้เฮียมันนี่หอยหอยเจ้านี่ไปสั่งพิเศษเลยนี่
เอาขอบคุณหลายๆเฮียพี่เอา
อ่า
ว่าผมมักแต้นบ่ขวดอยู่กลางนี่แหละ
จุดแล้วต้องกินให้เบิร์ดได้มื้อนี่เห็นบ่จุดแล้วเป่าเค้กต้องกินให้เบิร์ดได้นำเลยได้กว่านี่โอเควะ
อีหลีบ่
อีหลีเหรอ
เอาเสียบเจ
ตัวก็เห็นได้เป็นคนขี้เหล้าเนาะเพี้ยวเนาะ
เอาหอมแก้มหอมแก้มหอมแก้
เห็นมามากกันนะ
ว่าเราพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อ้าว
บอบอนี่ละสี่สิบดีกรีละ
เอา เอา
เอาหอมแก้มหอมแก้มอ่ะพี่ดาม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 เอาพี่ดามพี่ดาม
เอาวันชั่วสิ
Day to you
เออเออ
Happy birthday to you
เขาเรียนโทรศัพท์
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Birthday to you Happy birthday
ก็มันใหญ่
Happy birthday to you
หอมแก้ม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 
เอาเฮีย กินให้เบิร์ดเด้อพี่เด้อ
ถึงเป่าแล้ว
ถึงอื่นเป่าลูก
เออมีความสูงมากครับ
ครับผมครับผมขอนะนี่
เอา เด็กๆเอาเค้กไปกิน
โอ้ยอยู่ซื่อๆนะเถอะ
พวกเธอมา
อ่า อันนี้ให้ผู้ใหญ่เด็กๆเอาเค้กไปกิน
มันจะความลงเสียไปเอาจานมาไปจาน
อ้าว
เฮ้ย
เรื่องนี้นี่
เดี๋ยวของแท้นี่ของแท้
ของแท้เฮ้
ของแท้
ย
มึงต้องโดน
ของแท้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 เอาของแท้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 
มึงต้องโดนสัก
เด็กก็คิวนะเด
เสีย็เงินไหมเอาเงินไปนั่งเสียนี่เพราะว่า
ก ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปเกิดครับ
ต้องใช้เงินตัวต่อไปนี้
พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ